ช่วงนี้ไปตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองมีรายงานเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับว่าญี่ปุ่นมีการยิงจรวดขนาดเล็กขึ้นไปสำรวจอวกาศครับ แต่ว่าผลการทดลองและการยิงนั้นไม่สำเร็จครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือการยิงทดสอบจรวดมินิ-ร็อคเก็ตนะครับที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกซึ่งมีการทดสอบยิงขึ้นไปที่ศูนย์อวกาศอุชิโนอุระเมื่อเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นหรือว่า สิบโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับโดยจรวดลำดังกล่าวชื่อว่า เอส เอส สี่สองศูนย์สี่ ครับมีการติดดาวเทียมขนาดเล็กเพียง สามสิบห้า เซนติเมตรหนัก สาม กิโลกรัมขึ้นไปด้วยเพื่อที่จะทำการสำรวจอวกาศ อย่างไรก็ตามทางด้านสำนักงานสำรวจอวกาศของญี่ปุ่นหรือว่าจาซ่านะครับได้ระบุว่าการส่งผ่านข้อมูลกลับลงมาของดาวเทียมดังกล่าวถูกตัดลงไปไม่นานหลังจากที่มอเตอร์ของจรวดเกิดการเผาไหม้จึงทำให้การทดสอบนั้นล้มเหลวไปซะก่อน การทดสอบยิงจรวดในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อตอบคำถามนะครับว่าการสำรวจอวกาศนั้นจะใช้จรวดและดาวเทียมที่มีขนาดเล็กและใช้เทคโนโลยีที่มีขนาดถูกลงได้หรือไม่โดยเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักสำรวจอวกาศของญี่ปุ่นและก็บริษัทแคนนอนรวมไปถึงมหาวิทยาลัยโตเกียวด้วย ซึ่งมูลค่าในการผลิตจรวดรุ่นนี้คิดเป็นเงินอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า ล้านดอลลาร์